สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวทุกๆคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาพบกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับเป็นเลขเด่นตารางนะครับผมงวดประจำวันที่11นะครับเดือน7 2565นะครับ เป็นของวันจันทร์นะครับพี่ๆวันนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาวันจันทร์นะครับ สำหรับนะครับในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆก็ ใช้คำว่าแบบน่าเสียดายนะครับ <laughs> น่าเสียดายคือว่า3ตัวก็ไม่ได้จับให้นะครับในตารางนะครับส่วน13ก็ไม่ได้จับให้นะครับพี่ๆ นี่ครับผม นี่ครับ ผลที่ออกนะครับงวดที่แล้ว57 79 13นะครับพี่ๆ57 79 13นะครับก็ตัวเด่นผมเนี่ยมาหมดเลยนะครับตัววิ่งรูดแล้วก็ตัวเด่นนะครับผมให้เด่น9เด่น3ไปนะครับพี่ๆดูพี่ๆ3ตัว3ตัวนะครับ ไม่รู้ว่าใครได้จับหรือเปล่านะครับพี่ๆผมจับให้ไม่มีนะครับ มาแค่39นะครับที่ผมจับให้ใกล้เคียงสุดแล้วนะครับ เนี่ยผลที่ออกนะครับเลข3ตัว913นะครับถ้าใครจับในเลขตารางเนี่ย ได้เฮเลยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กันนะครับพี่ๆ นะครับ ในงวดที่แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าตารางมีเลขอะไรบ้างนะครับพี่ๆ ตารางก็มี1มี3มี9มี1 5กับ7 5กับ7ไม่มีนะครับเนาะก็เข้า3หลุด3นะครับในงวดที่แล้วนะครับ ส่วน3ตัวอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้จับไว้ให้เลยนะครับ นะครับเสียดายเพราะว่าในงวดที่แล้วนะผมจำไม่ผิดว่า ไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้นะครับผมเขียน13ไว้แล้วนะครับใส่แผ่นกระดาษสำรองนะครับแต่ว่าไปฆ่าทิ้งนะครับพี่ๆนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับก็เข้าแค่ ในสูตร2เม็ดนะครับถ้าเป็นจับคู่นะครับผมส่วนในโค้งสุดท้ายมาแค่ตัวเด่นวิ่งลูดนะครับพี่ๆนะครับ แล้วก็เลขตารางเข้าเนาะนะครับ สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางนะครับค่อยตามผมนะครับไม่ชอบนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับพี่ๆ ก็หวังว่านะครับงวดนี้นะครับ หวังว่างวดนี้ผมจะจับตัว ตรงๆหรือว่า3ตัวนะครับเนาะนะครับขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับ วันนี้ผมให้ไปที่นะครับผม5นะครับ0นะครับ3นะครับผม4 2 แล้วก็1นะครับพี่ๆถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับมี0มี5มี3มี2มี4มี1นะครับก็พูดง่ายๆเลยก็คือ0 1 2 3 4 5นะครับเป็นเลขเรียงไปเลยนะครับในงวดนี้ สำหรับนะครับตัวจับคู่นะครับ ก็จะมีนะครับเลขเด่น2ตัว ก็จะมีในที่50นะครับ52 20 24 35 34 14 12นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับเลข3ตัวนะครับ เลข3ตัวผมให้ไปที่นะครับผม053นะครับ214 214นะครับผมแล้วก็ นะครับ2 2 3 5นะครับ5 2 0นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับเลข3ตัวนะครับผม รู้สึกว่ามันจะเอียงๆเนาะยังไงไม่รู้นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ส่วนนะครับในงวดนี้ ตัวเด่นนะครับเด่น2ตัว ที่ผมชอบนะครับก็จะมีนะครับพี่ๆ ก็จะมี35นะครับ20นะครับผม14 12นะครับ ส่วน3ตัวที่ผมชอบนะครับผม053 214นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับผม ถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับ ส่วนนะครับเลขตารางนะครับสลับเลขตารางในงวดนี้ ผมจะเน้นให้นะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับงวดนี้ผมชอบนะครับ5นะครับ แล้วก็2นะครับพี่ๆ5และก็2นะครับผม5และก็2สายวิ่งสายลูดในโค้งสุดท้ายนะครับผมลองคิดคำนวณพิจารณาแล้วนะครับ2กับ5ผมชอบพอๆกันนะครับแต่ว่า ผมให้ในวิ่งลูดตัวเดียวก็คือ2นะครับพี่ๆถ้าใครชอบก็ตามผมได้นะครับสำหรับในเด่นที่2นะครับ นี่เลย นะครับ ก็หวังว่านะครับหวังว่างวดนี้นะครับเราจะจับตัวถูกนะครับพี่ๆในงวดที่แล้วก็13ผมก็ไม่ได้จับไว้ให้นะครับ3ตัวก็จับไม่โดนนะครับในงวดที่แล้วทั้งๆที่ว่าเลขในตารางเราก็มีนะครับ นี่ครับผมเนาะก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆเนี่ย ในงวดที่แล้วนะครับเขาก็มาอยู่จุดนี้นะครับ ถึง3ก็ไม่จับไว้ให้เนาะงวดนี้ผมให้ประมาณนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆถูกอกถูกใจนะครับค่อยตามนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆสลับค่ากาแฟนะครับจากพี่ จำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะครับสลับค่ากาแฟนะครับก็ส่งมาให้นะครับให้แอด2รอบแล้วนะครับขอบคุณมากๆครับน้ำใจนะครับผมเนาะนะครับ เวลาพี่ๆเขามีโชคนะครับเขาก็มีน้ำใจกับเรานะครับผมก็อยากแบ่งปันแนวทางดีๆให้พี่ๆเหมือนกันนะครับก็ขอให้มา3ตัวตรงก็แล้วกันนะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ